การพักโต๊ะการพักบิลการรวมบิลนะครับ จาก POSPAK นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่งออเดอร์เข้าไปในระบบก่อนนะครับ ส่งไป 2 ออเดอร์นะครับ อันนี้ 1 ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่มไปอีก จากนั้นให้เราไปที่ตัวโปรแกรมนะครับออเดอร์ที่เราส่งมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาขึ้นที่โปรแกรมของแคชเชียร์แล้วนะครับ สมมุตินะครับเราจะชำระเงิน บิลแรกก่อนนะครับ ก็คลิกเข้ามานะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับยังไม่พร้อมชำระบิลนี้นะครับ เราก็ทำการ บันทึกบิลไว้ก่อนนะครับ เราก็ไปจ่ายบิล ถัดไปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาชำระบิลที่ค้างเหลือ แบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆสำหรับวิธีการพักบิลนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการรวมบิลนะครับ ไปที่แผนผังนะครับทำการเปิดโต๊ะก่อนนะครับ ผมจะเปิดไป 3 โต๊ะนะครับ สีเทานี้คือกำลังให้บริการนะครับ ถ้าโต๊ะว่างจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โต๊ะสีส้มจะเป็นการจองนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ไปดูการสั่ง ตอนนี้ก็จะเป็น 3 บิลนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับมาด้วยกัน อยากจะจ่ายเป็นบิลเดียวนะครับ ก็ให้เราไปที่ตัวแผนผังนะครับ คลิกไปที่โต๊ะไหนก็ได้นะครับ สักโต๊ะ นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ เลือกเป็นรวมรายการสั่งนะครับ เราจะรวมโต๊ะเดียวหรือว่ารวมทั้ง 2 โต๊ะเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือโต๊ะที่เราเปิดจองเมื่อสักครู่นะครับ ถ้ารวมก็คลิกไปเลยนะครับ จากนั้นตกลง นะครับ ตอนนี้บิลเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นบิลเดียวแล้วนะครับ การชำระเงินก็คลิกเข้าไปนะครับทำการชำระเงินตามปกติเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการพักโต๊ะการพักบิลการรวมบิลนะครับ